สวัสดีครับนักเรียน และก็ท่านผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ จะให้มารู้จักกับโน้ตตัวดำ นะครับ โน้ตตัวดำก็คือสังเกตง่ายๆมันหัวมันกลมๆและก็มีหางแต่ว่าหัวมันดำ นะครับมันจะแตกต่างกับโน้ต ที่เราเรียนผ่านมาคืออย่างโน้ตตัวกลม เห็นไหมครับในช่องแรกด้านบนโน้ตตัวกลมก็จะเป็นกลมๆโน้ตตัวขาวโน้ตตัวกลม1ตัวมี4จังหวะ โน้ตตัวขาวก็จะมีกลมๆและจะมีหาง ขึ้นไปนะครับเรียกว่าโน้ตตัวขาวโน้ตตัวขาว1ตัวมี2จังหวะ นะครับ2ตัวก็มี4จังหวะ ที่คลิปที่แล้วที่วิธีการตบโน้ตตัวขาวยังจำได้อยู่ไหมครับเอาทบทวนนิดนึงก็คือ1 2 3 4โน้ตตัวต่อไปคือโน้ตตัวดำ โน้ตตัวดำมันจะมีหัวกลมๆเหมือนกันและก็มีหางเหมือนกัน แต่สังเกตว่าหัวมันจะดำนะครับ โน้ตตัวดำ พูดตามนะครับโน้ตตัวดำ1ตัว มีค่า1จังหวะ คือมาตัวละจังหวะเลยนะครับ โน้ตตัวดำนี่จะตบง่าย นะครับจะง่ายกว่าโน้ตตัวอื่น เช่นอย่างห้องที่1นักเรียนสังเกตนะครับ มันจะมีอยู่4ตัวใน1ห้อง ตามจังหวะเลยนะครับก็คือจังหวะที่1ก็1ตัว จังหวะที่2ก็1ตัวจังหวะที่3 1ตัวจังหวะที่4 1ตัว ก็คือ1 2 3 4ง่ายตบง่ายนะครับ คลิปนี้คุณครูน้อยทำ โน้ตตัวดำมา4ห้อง พอถึงห้องด้านล่าง ดูนะครับ ครูน้อยจะเอาโน้ตที่เราเคยเรียนมาก็คือโน้ตตัวกลม โน้ตตัวขาว โน้ตตัวดำ มารวมกันมาสลับกันให้นักเรียน ได้ตบด้วย เมื่อกี้โน้ตตัวดำไป4ห้องใช่ไหมครับพอมาถึงโน้ต ห้องที่5เป็นโน้ตตัวกลมก็1 2 3 4ห้องต่อไปเป็นโน้ตตัวขาวก็1 2 3 4พอโน้ตตัวดำก็ตบ1 2 3 4นะครับ โอเคนะครับ เราเข้าใจแล้วนะครับตอนนี้เราจะมาตบพร้อมกันเลยนะครับ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4โน้ตตัวกลมครับ1 2 3 4โน้ตตัวขาว1 2 3 4กลับไปตัวดำ1 2 3 4 1 2 3 4ยากไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาตบกันอีกหนึ่งรอบนะครับ จำให้ดีๆนะครับถ้าโน้ตตัวกลมก็มือติดไปเลย4จังหวะ นะโน้ตตัวขาวก็ติดไป2จังหวะ1 2 3 4โอเคนะครับอีกหนึ่งรอบ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4โน้ตตัวกลมครับ1 2 3 4โน้ตตัวขาว1 2 3 4โน้ตตัวดำ1 2 3 4 1 2 3 4โอเคคงไม่ยากเกินไปนะครับนักเรียนต้องทำหลายๆรอบนะครับ ต้องขยันนิดนึงนะครับแล้วเราก็จะเก่งเอง นะครับ โน้ตตัวกลม4จังหวะ โน้ตตัวขาว2จังหวะ โน้ตตัวดำ1จังหวะ นะครับ โอเคคลิปนี้ คงจะจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ